พี่เชื่อเว้ยว่าอีกห้าโลสุดท้ายอ่ะถ้าแกเปิดลวดอ่ะเดี๋ยวมันจะออก
โทษตัวเองแล้วไงงานนี้
เฮ้ย ได้ดิพี่
พี่เชื่อในโชคชะตา
ได้เลยห้าโลสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ นี่แหละโทเรซึออน I am the bone my sword บง
<laughs> เฮ้ย นี่ไง
นี่เห็นไหมเออแค่นั้นแหละได้แล้ว
เฮ้ย ทองมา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 
เฮ้ย
ไงบอกแล้ว
ถามจริง ไอ้ เซิร์ฟเปิดแล้วพี่เดย์พี่เดย์เห็นยัง
อ่ะ
อืม
<laughs> มากันแล้ว
เออ
พี่เห็นตู้ใหม่ยัง patch note เมื่อวาน ได้ดูปะ
ละพี่พี่เห็นแล้วแม่งเอ้ย
เออ โคตรดีอ่ะผมบอกเลยผม
พี่รอคอยมานานมานานแล้ว
ใช่ใช่
อืม
ลีซูยอน
ใช่ ฮะ
พี่เนี่ย
ไม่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 
รอคอยมานานแล้ว
ทหารดิ ทหารไม่เหรอ ต้องทหารดิ
อะไร
มา มี นี่ทหาร เอส อาร์ เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไอ อุ้ย Terminator ด้วยวะแต่ไม่มี
เราก็ต้องมาลุ้นแล้ว
ไม่มีชิยองอ่ะ โอ้ย ถ้าหลุด rate ก็อยากให้หลุดได้ชิยอง แต่ไม่มีอะดิ มา ผมไม่ ผมไม่ลีลาหรอก สิบโลไปเลย
ดีอ่ะดีสิบโล
เฮ้ย
สิบโลแรก
ผมบอกเลยว่า
เลยท้องออก
ไอโลเนี้ย ไอโลเนี้ย
เนี่ยซียอนมาแล้ว
ปุ๊บ โอ้ย โอ้โห ไม่ใช่ทหารด้วย ใช่ไหม เฮ้ย
กามิมาสกิร้อยเบอร์เน็ต
เฮ้ย
โบมี่
ก็ rate up อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวตัวเสือ
เราต้องมาดูกัน
เลดอัพอ่ะ
มัน
ใช่ใช่
เราต้องมาดูกันว่าจะเป็นเอ่อทหารแอดมินรักคุณหรือว่าจะเป็นเทอร์มินาเตอร์รักคุณวันนี้
เฮ้ย ไม่เอา เอ้ย Terminator ก็ได้นะ ยังไม่มีเลย แต่เอาทหารแดงมาก่อน
เฮ้ยมามามา
ต้อง แง้มแง้มดูสักนิด โอ้
ขาวขาวจั๊ว เออขาวจั๊วเดี๋ยวออกทอง
โอ้ยมันเวอร์อีกแล้ว เฮ้ย ไอเป็นอะไรเดี๋ยวไอ้ร้อยไอ้ เฮ้ย
ตูลอยหรือเปล่าเนี่ย
ผมเดี๋ยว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  rate ยังไงเนี่ย ลอยอยู่ไหนลอย ศูนย์จุดแปดแปด ไอ้แค่ดิ้นเตือ <laughs> What the fuck
เป็นไงล่ะการการแย่งเลทที่แท้ทรูนะ
ไม่ มันจะออกมาประมาณโลที่สามสิบถึงโลที่สี่สิบครับผม ไอ้ไอ้ทองอ่ะ แล้วทหารกูไปไหนอะทหารเนตอาโอเค ยังมีกล่องอยู่
ทองโลเดียวก็ออกแล้ว
กิโลเดียวออกอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวก็ออก เออออกแล้วเปิดเลยเปิดเลยอย่ารีรอ
เราช้าใช่ปะเฮ้ยซินเวีย what the fuck ร้อยสิบไปแล้ว โอ้ยเฮียนี่อีก หืมเฮียอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยล้างตู้
พอละมั่ง
ล้างตู
พอละมั่ง
้
ทีเผลอ ทีเผลอ เขาเรียกว่า speedrun
ที่เปิดเร็ว
พอละมั่ง เออ
ๆเออ
เฮ้ย
พอละมั่ง
ได้แล้วตัวแรกเราเรามาแล้วเป้าหมายแรกเป้าหมายแรกเรา
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
สี่สิบ เพิ่งได้ได้ตัวแรก
มาแล้ว
ทรงดีทรงดีอยู่ทรงดีอยู่
ไม่ดีแล้วไม่ดี มา
ดี
สามใบ สามใบ กดสามใบให้มันเลขกลมๆกัน โอเคโล่ง
เออเลขกลมๆ
โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย สี่สิบโล หน้าตู้เพิ่งออกมาตัวเดียว
เอยซีถ้าซีอยากได้ซีต้องทำแท่นบูชาขึ้นมาเว้ย
แค่บูชานะ
พี่แนะนำ
เออวะใช่
เออ
ผมเปิดผมเอาไอ้นี่เลยรูป พี่พี่เขาทำพี่เลทำไว้นี่ จงมาหากู
เราต้องเปิดยันก่อนทุกคน
นี่ผมเปิดยันเมื่อ
เรามียัน
ไปดิ
กี้ผมลืมเปิดยันเมื่อกี้ผมลืมเปิดยัน
แล้ว
เออ
นี่ไงมันไม่ขลัง
ยัน
นี่ไงเนี่ย
เนี่ย
ไม่ขึ้นนะ
โลนี้แหละอ้าวเชียเอ้ย
ซีในดิสมันไม่ขึ้นนะอ๋อมันไม่เห็นนี่หว่า
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
เออ
เพราะว่าไอ้นี่เดี๋ยวผมเพิ่ม
เออ
เอฟ พี เอส นิดนึง โอเคเนี่ยลูกลูกนี้แหละโลนี้แหละ นี่ไงเห็นป่ะได้ achievement แล้ว
ของแน่เออ
What's up, bitch?
เฮ้ย
ตุ้ม
ไงเรียบร้อยจบ
อย่าบอกนะว่าไอ้เหี้ย
อยากหาลุง
เออ
โอ้โหซินเวียอีกตัว
กระแทกหน้า
บ้าเออ
แทกหน้ากันไป
ยังเลยตั้งสี่สิบโลเราจะมาท้อตอนนี้ไม่ได้ โอ้ย ทหารปืนทหารโอ้
ดี
ทหารปืน อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย
ทหารอยู่ไหนทหารอยู่ไหน
ทหารอยู่ไหนพอละมั้งเจ็บละมั้งแค่เนี้ย
คุณราฟาเอลครับสวัสดีครับ
เจ็บจี๊ด
สวัสดีค่ะ
ดีกว่าเราไปเยอะที่เข้ามาดูด้วยนะครับเอามาวันนี้กันเองฮะอัดเอาไว้ทำไฮไลท์ตอนอันนี้ตอนเปิดกาชานั่นแหละ
โอ้ยไม่เปลี่ยนสีเลยเหรอเปลี่ยนหน่อย
ต่อไปต่อไปดิเออเดี๋ยวก็ได้เนี่ยทหาร
โอ้ ย
เอ้ยทหารขี่เครื่องบินเนี่ย
ทหารขี่เครื่องบิน
แม่งเอ้ยยี่สิบโลมาเดี๋ยวเดี๋ยวโลเนี้ยเดี๋ยวเปิดก่อนถ้ายังไม่ได้อะโลทีละใบ
บอกเลย
เริ่มเริ่มเจ็บใจแหละเริ่มเจ็บใจแหละ
คุณปืนน่าจะ
โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
ออกย้ำ
ไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งเป็นแถวเลยฟ้าฟ้าเทา มาทีละโลทีละโล
ต่ออีกทีละโลนะครับทีละนิดทีละนิด
โอ้โหไอ้กะจะทีเผลอ อะไรกันครับเนี่ยเก้าสิบโลท้องหนึ่ง what the fuck
เรียบร้อย
โอ้โห
บางคนก็เกลือ
ทหารปืนไป
โอ้โหไอ้เหี้ยซินเวียกี่
คนก็ได้
โอ้
ตัวแล้วเนี่ยฮัลโหล ยังได้เรื่อยๆผมบอกเลยโอ้ย
ไปเรื่อยๆนี่ยังไงเกลือเรื่อยๆ
ผมว่าผมว่าอี
ไปเรื่อยๆเลยสิ
พีเดียวไม่จบอ่ะพี่ผมต้องได้มาเปิดเก็บตกเรื่อยๆตอนมีตั๋ว <laughs> กูยังไม่ได้ปืนเลยสัตว์อะ
ล้างแค้นเหรอ
เออผมต้องล้างแค้น เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอย่างน้อยต้องมีท
เดี๋ยวมีวีสองแน่เดี๋ยว
ต้องต้องมีมาทหารปืนมาอีกตัวนึงนะ
นี่ไง
ไอ้ห้าโลอ่ะไปเลยสิ
นี่ ไม่ไม่มันมี
สิบโลอ่ะ
นี่
เออรูดมา
เขาเขาไม่แนะนำให้ซื้อหรอกแต่
อ่ะสิบโลตู้มเดียว
แต่จี๊ดไงนี่ไง
ไม่สนไม่สน
ไม่สนอะไรทั้งนั้น
ไม่สนเกมอ่ะไม่สนมึงเลย
ต้องมีกล่องมาแอดมินมาเออสวยแอดมินมา
เอ้ยกล่องมาแล้วนี่ไง
เออต้องได้แล้วต้อง
ไม่ไม่แง้มด้วยผมเปิด
หนึ่ง
ได้แล้ว
เปิดปุ้งเดียวเลยปั๊บโอ้
สอง อือหือ
ปืน โอ้โหไอ้
โอ้
ฮัลโหล โอ้โหไอ้ เดี๋ยวผมรู้ว่าต้องมีต้องมี
ปืนจริงปืนลูกซอง
quest ต้องมี quest อะไรที่ผมได้ ตัวสุ่มเชี่ยว
หลอมๆเปิดไปเลยทีเดียวให้รู้
พี่เดย์เมื่อวานเมื่อวานผมแช่ง
พี่เชื่อเว้ยว่ามันต้องออก
ผมแช่งคนหนึ่งไว้ว่า
พี่เชื่อ
เอสเอส อาร์ มันจะออกเว้ยแต่ เอส อาร์ สี่ร้อยโลไม่ออกชิบหายแล้วกู
พี่เชื่อเว้ยว่าอีกห้าโลสุดท้ายอ่ะถ้าแกเปิดลวดอ่ะเดี๋ยวมันจะออก
เชื่อตัวเองไว้งานนี้
เฮ้ยได้ดิพี่
พี่เชื่อในโชคชะตา
ได้เลยห้าโลสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ นี่แหละโทเรซึออน I am the bone my sword บง
<laughs> เฮ้ย นี่ไง
นี่เห็นไหมเออแค่นั้นแหละได้แล้ว
อุ้ย ทองมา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 
เฮ้ย
ไงบอกแล้ว
ถามจริง
เฮ้ย
ไอ้
ได้แล้ว
โอ้
อย่างฮาริมไปอีกหนึ่ง
ย โอ้ยกุ้มเลย กุ้มเลย โอ้
มันเปิดตู้
ย
ร้อยแล้ว
อย่างฮาริมร้องไห้แล้วเนี่ยเอาจริง
กี่ตัวแล้วเนี่ย เพราะผมวางยันผิดที่ เดี๋ยวผมต้องเอายันมาไว้ขวาบน
ต้องโบโบโบสี่ทิศตั้งหาก
ต้องโบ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 สี่ทิศเหรอ
ไม่รู้เหรอ
อ่ะได้ดิ เดี๋ยว
รู้เปล่าซีแกไม่ได้ท่อง Noble Phantasm เว้ย
เฮ้ย
แกไม่สามแกไม่ได้ใช้โคกุแกก็เลยไม่สามารถเรียกได้ แกไม่เห็นเหรอ Unlimited Salt Work อะ
ไหนวะ เดี๋ยวหาแป๊บ เดี๋ยวผมท่องเลย
เสิร์ชภาพเข้า
ข้าคือมีไวฟูเป็นของตนเองบึมเบิ่มคือลือเป็นดั่งกายของข้า
เออ
และโลลี่เป็นดั่งเรื่องของข้าเฮียอะไรเนี่ย ข้าได้สรรหาตู้กาชามากมายจนนับไม่ถ้วน
เออ
จนไม่รู้จักเค็มและไม่รู้จักโรคไต อดทนต่อความเจ็บปวดที่ครอบครองไวฟูอันมากมาย แต่มือพวกนั้น จักไม่ได้ถือครองสิ่งใดไว้เลย ดังนั้นข้าขอสวดภาวนา Unlimited Guarantee Work อ่า โดน โดนผมบอกเลย
อ่ะท่องแล้ว
ห้าสิบใบเนี้ยโดน การันตี
ไม่ต้องกลัวการันตีอะไรเนี่ยเห็นไหมโอ้โหไปเดียว
การันตี เปิดประเดิมสวย อื้อ พระเจ้า นี่มันอะไรกันครับเนี่ย อย่าบอกว่าอันนี้ไม่มีหุ่นอีกนะ เฮ้ย ว่าไป
มาแล้วแค่นี้แหละสองโลพอ
ไอซีก็พูดไปพี่เผลอ โอ้ โห เฮีย
easy
มาง่ายจังวะ
เป็นไง
มาง่ายจังวะ
รอบพอ รอบสามก็จะปืนมารอบสี่ก็จะ
ด่าวะ
ชักดาบมาเลย
เฮ้ย
เออแค่นั้นแหละสี่รอบ
เฮ้ยนาทีเผลอ นั่นไงปืนจริงด้วยไอ้เฮีย
ปืนปะล่ะ
นี่ยัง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 มาต่อได้ เอส อาร์ เฮ้ย
เป็นไง
อะไร
ก็นิดหน่อยอ่ะสองตัวแล้ว
อะไรวะเนี่ย
สบาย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 สิเอ้ย ไปต่อแค่นั้นแหละ
อ่ะ ไป
เนี่ยแหละ
เริ่ม เริ่มหน้ามืดแล้ว
จบ
ผมเริ่มหน้ามืดแล้ว
รอบเนี้ยจบตู้
จบตู้เลยเหรอ
ตู้เลย
เฮ้ย จริงวะเนี่ย
เออปิดตู้เลย
แง้มดูก่อน เฮ้ย
เอ๊ะปิดตู้แม่
บ้าน่ะ บ้าน่ะ
หมดส่วนอะโทเรซึออนอะโทเรซึออน
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยยังมีอีก
ของแถมดีๆชิพียูสักตัว
มีอีกไหม เอส อาร์
อลัง แถม
เฮ้ย เหลือปืนพี่เดเหลือปืน
กดจบแล้ว
เหลือปืนอีกสิบโลว่าไงอ่ะ
ไปดิ เปิดออนแล้วพี่เปิดโฮกูอยู่
เกินไป
ไม่มีทั้งตู้แล้วเนี่ยเหลือปืนตัวเดียวเนี่ย
พี่เปิดโฮกูอยู่
เหลือปืนตัวเดียว
พี่เปิดโฮกูอยู่
เฮ้ย
เปิด โฮกูอยู่เดี๋ยวก็ออกแล้ว เนี่ยโอ้โห
quest quest ขึ้นแล้วใช่ปะ เอาอีก
เออ
ไปไหนอะตรงเนี้ย
แล้วโฮกูพี่มันหมดเวลาก่อน
โอ้ยมีไม่ไม่ยังมี quest ยังมี quest นี่ สามใบ
ยังยังยังได้อยู่ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่โฮกุหมดแล้วแต่ดวงของพี่ยังเหลืออยู่ไปดิกดไปเลย
สามใบได้ปะอีกใบหนึ่ง
ทำไป ไปเลยแค่ทีเดียวก็รู้แล้ว
หุ่นไม่มาซะละ
เนี่ยโฮกุพี่มันมาแล้ว
<laughs> ไปไหนอ่ะ โอ้กูพี่มาแต่ไอ้นี่ไปไหนอ่ะ
มันไปแล้วอะ หมดแล้ว
ทำไมไม่มีคนได้ปืนเลยวะ ไอ้เหี้ยปืนจริงด้วย พี่เดนแรกยังพี่เดนแรกยังตรงเนี้ยเอาปะ
เรียบร้อย แลกไม่แลกไม่แลก
หาจากไหนอ่ะ
เอาเอาแลกก็ไปดีก็ไปดีจะแลกก็แลกดีก็ไปดีเดี๋ยว
เฮ้ย ก็เอาดีก็เอาดี ห้าห้าใบเนี้ยโลทองเลยนะไอดีผมอ่ะ
เออโลทองแล้วไงอ่ะเดี๋ยว เอส อาร์ ออกแล้วแค่นี้ก็จบ
เฮ้ยไง
เนี่ย ทองอีกก็ดีบุญตา
ปืนไหม
อาปืน ปืน
<laughs> มียังมีอีกยังลุ้นอีกคลิกหนึ่งปัก โอ้โหเรียบร้อยหมดความหวัง